เงินเดือนหมื่นห้าจะให้ทำอะไรนักหนา อยากให้แสดงฝีมือก็ขึ้นเงินเดือนให้ก่อน ประโยคเมื่อกี้นะครับผมได้ยินบ่อยมากเวลาที่ไปสอนตามบริษัทตามโรงงานต่างๆเพราะมันจะมีเนื้อหาช่วงหนึ่งตอนที่คุยเรื่องเพิ่มรายได้ครับว่าเราต้องพัฒนาตัวเองนะครับทำเต็มที่พัฒนาจากคนที่เพียงทำตามคำสั่งเป็นทำได้เกินกว่าที่สั่งไปจนถึงขั้นที่ไม่ต้องมีใครมาสั่งเลยแล้วเรารู้ว่าควรทำอะไรควรพัฒนาอะไร นะครับมันก็จะมีสายสวนสายปะทะสายกวนตื๊ดนะครับในที่สัมมนายกมือขึ้นมาหรือว่าพูดสวนขึ้นมาเลยว่าแบบอาจารย์ เงินเดือนหมื่นห้าเจ้าเลยนักหนา มันก็ไม่ผิดหรอกครับที่เขาจะพูด มันมีสิทธิ์ที่จะคิดได้ทุกคนมีสิทธิ์แต่เราต้องย้อนกลับมาดูหรือว่ามองกว้างๆดูหน่อยหนึ่งว่าโลกมันทำงานแบบนั้นไหมลองคิดว่าตัวเราเป็นนายจ้างเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายบ้างนะครับว่าเราจะจ่ายเงินเพิ่มให้ใครขึ้นเงินเดือนให้ใครโดยที่เราไม่รู้ฝีมือเขาไหมหรือเขาไม่เคยพิสูจน์อะไรให้เราเห็นเลย นะครับดังนั้นเราจะคิดอะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะไม่ได้สำคัญมากมันอยู่ที่ว่าคนที่เขามีอำนาจตัดสินใจอ่ะเขาคิดยังไงกับเราดังนั้นสำหรับผมเองอะครับถ้าเรายังไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายมีตัวตนมากมายยังไงเราก็ต้องเลือกทำเต็มที่เสมอ เพราะสุดท้ายอะครับทำแล้วได้เงินหรือไม่ได้เงินไม่รู้แหละแต่ว่าสิ่งที่จะได้อะคือทักษะที่ติดตัวความเก่งที่ติดตัวภาพลักษณ์ตัวตนของเราแบบใหม่ นะครับที่มันจะดึงดูดอะไรเข้ามาถ้าที่ทำงานเดิมเราทำแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นรายได้มันไม่เพิ่มนะครับเราก็จะมีความพร้อมมากพอที่จะ move on ไปที่อื่น ดังนั้นก็ฝากไว้นะครับเรามีสิทธิ์ที่จะคิดทุกอย่าง แต่สิ่งที่เราคิดนั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้นำพาเราไปไหนก็ได้ถ้าคิดอย่างนั้นมาตลอดแล้วมันไม่ไปไหนมันก็ต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีการแล้วแล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์มาได้นะครับแลกเปลี่ยนได้เนาะผมก็มีสิทธิ์ที่จะคิดผิดเหมือนกัน